อันนี้สิสานกล่องข้าวนะคะย่า ก็ปกติก็สานไว้ใช้นำบ้านนี่แหละเนาะ บ้านเฮาก็มีช้างแม่นบ่แม่ หลายๆ อยู่บัดนี้ อันนี้ได้ลายใดแม่ เอามาโชว์แหน่ ลายกวางติ
ลายกวางน้อย
เออ ลายกวางน้อย
ถ้ากวางบ้านมันสิเป็นเขามุมๆ เนาะ จั่งเฮาไปเที่ยว อันนี้มันกวางป่านี่
โอ้ กวางป่า
อันที่เขาเนี่ย
อันนั้นเด้ กระติบอีกอันหนึ่ง มาให้เบิ่งได้แม่ ว่าสิเฮ็ดแบบนี้ นี่ ต้นฉบับ อันนี้ก็มาหัดสาน ชิ้นแรกกันบ่นี่แม่
แม่น
ชิ้นแรกของย่านะคะ ที่เฮ็ดตามต้นฉบับเด้อค่ะ เพิ่นก็เบิ่งแบบใดแม่
เบิ่งนับคู่นับเส้นตอก
นับคู่นับเส้นตอก ใช้เวลาจักมื้อคะเนี่ย
2 มื้อ
2 มื้อ
คือหัดทีแรก
2 มื้อ เบิ่งลายซื่อว่าเอาลงจั่งใด จับจั่งใดนี่ก็เฮ็ดได้ออกมาเป็นกวางนี่ติ
แม่น
บัดนี้ตอกเฮานี่ย้อมธรรมชาติบ่คะเนี่ย
ตอก โอ้ ถ้ารวมกับย้อม โอ้ มันโดนอยู่ ตั้งแต่มาขูดตอกกับสานนี่ 2 มื้อ ขูดตอกขาวนี่ 2 มื้อกับสานก็ประมาณครึ่งมื้อนี่ล่ะ อันได้มาส่ำนี่
ปาด ครึ่งมื้อ
จ้ะ
โอ้ ได้เร็วอยู่นี่เนาะ
ก็จักเร็วจักช้าล่ะ มันหัดใหม่
<laughs> สีตอกนี่ได้จากอันย้อมอีหยังคะ
ย้อมเปียกดู่
ย้อมเปลือกดู่
ต้มเปียกดู่ ต้มเขียวๆ มันยังออก ต้มเขียวๆ แล้วก็มันก็ย้อม ต้มจัก 2 มื้อ 3 มื้อว่ามันยังกิน ยังออกมาล้างน้ำสะเด็ดสะเด็ดเลย แล้วก็
เป็นสีธรรมชาติเนาะค่ะ สีธรรมชาติ บ่มีสารเคมีค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ด
บ่ได้เอาสีเหยาะใส่จักหน่อยเลยล่ะ มีแต่
ธรรมชาติล้วนๆ
จ้า
ค่ะ ธรรมชาติล้วนๆ พี่น้อง เปลือกประดู่บ้านเฮานี่แหละค่ะ นะคะ อันนี้ก็
เพิ่นอยากให้มันดำ เพิ่นก็ไปหมักโคลนอีก
ขนาดสีดำนี่คือหมักโคลนเนาะ
จ้ะ
นี่แบบต้นฉบับแบบนั้นนี่แม่ ตัวอย่างหั่นแต่ อันนั้นเพิ่นเอาหมักโคลนแต่
อันนี้หมักโคลน
นี่แหละค่ะ เพิ่นก็แนมอันเบิ่งตัวอย่างแล้วก็มาเฮ็ด เพราะว่าพื้นฐานกะสานกล่องข้าว กระติบข้าวอยู่แล้วนะคะ
แม่บ้านก็อาชีพเสริมก็คือสานกล่องข้าวนี่ล่ะ
นี่นะ ได้ออกมาเป็นตัวแล้วนี่แม่ โชว์อีกได้แม่ โชว์ หมุนรอบๆ เลย เออ นี่กวาง กวางน้อย
อันตอนม้วนมานี่ แม่ว่าตามันหนามันบ้องแบ้วนี่ก็
หนามันบ้องแบ้ว <laughs> หนามันบ้องแบ้วพี่น้อง มันก็ตาฮักเด้ล่ะ น้อยๆ ตุปุอยู่ อันนี้คือกวางนะคะ ลายกวางค่ะพี่น้องค่ะ คันถ้าจากยาก็สิมีชิ้นเดียวนี่แหละเนาะ
จ้ะ
<laughs> ที่เฮ็ดเอง งานแฮนด์เมดนะคะ อันนี้ก็แล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะมีแต่สิม่วนละบาดนี้
เออม่วน
ม่วนแล้วก็คือ แล้วสานหน่วยมันใส่แล้วก็สานข้างนี้
จ้า อ่ะ จ้ะนี่ละค่ะ งาน อดิเรกหรือว่า งาน
เสริมอาชีพ
ว่าง เวลาว่าง
อาชีพดั้งเดิมของหมู่บ้าน
หมู่บ้านยางคำเนาะ
ตะพัดเกิดมาก็ มาสานของเขา ตามรอยพ่อแม่
บ้านยางคำค่ะหมู่บ้านเฮาก็เฮ็ดนี่แหละค่ะ เป็นสินค้าโอท็อป ส่งทั่วประเทศพร้อมนะคะพี่น้อง ให้ ชาวบ้านได้มีรายได้
โอ้มันคือเหียนแต่
เข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็ เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ